ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมภาพมีโอกาสได้มาแสดงธรรม ก็ขออาศัยพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นแนวทาง เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของญาติโยมทุกคน ชีวิตของคนเรานั้นก็เหมือนการเดินทางไกล บางวันก็ราบรื่น บางวันก็มีอุปสรรค บางวันก็หัวเราะ บางวันก็ต้องหลั่งน้ำตา แต่ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจ ถ้าใจเรามีธรรมะ มีแสงสว่าง แม้ทางจะมืดก็ยังพอเดินไปได้ แต่ถ้าใจมืดถึงจะอยู่ท่ามกลางความสุขก็ยังทุกข์อยู่ดี ชีวิตนี้ไม่แน่นอน ญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วันนี้เรายังแข็งแรง พรุ่งนี้อาจเจ็บป่วย วันนี้ยังมีเงิน พรุ่งนี้อาจหมดตัว วันนี้ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พรุ่งนี้อาจต้องจากกัน ชีวิตของคนเราไม่มีอะไรแน่นอนเลย บางคนวางแผนชีวิตไว้ยาวไกล แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงอย่างที่คิด เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า อย่าประมาท คนที่ประมาทในชีวิต ก็เหมือนคนที่เดินในความมืด ไม่รู้ว่าหลุมอยู่ตรงไหน หินอยู่ตรงไหน แต่คนที่มีสติ มีธรรมะในใจ ก็เหมือนคนที่มีตะเกียง เดินไปทางไหนก็ไม่หลงทาง ทุกข์เพราะใจไม่รู้จักพอ ญาติโยมลองมองดูชีวิตของคนเรา ทุกวันนี้ทุกข์เพราะอะไร ไม่ได้ทุกข์เพราะไม่มี แต่ทุกข์เพราะอยากได้มาก มีเงินหนึ่งหมื่นก็อยากได้แสน มีแสนก็อยากได้ล้าน ความอยากของคนเราไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนคนกินน้ำทะเล ยิ่งกินก็ยิ่งกระหาย พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ความสันโดษ ความพอใจในสิ่งที่มีคือทรัพย์อันประเสริฐ คนที่รู้จักพอถึงจะมีน้อยก็ยังยิ้มได้ นอนหลับได้อย่างสบาย แต่คนที่ไม่รู้จักพอถึงจะมีมากใจก็ยังวุ่นวาย บุญคือทรัพย์ที่แท้จริง ญาติโยมทั้งหลาย เงินทอง บ้าน รถ ตำแหน่ง ชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราได้แค่ตอนยังมีชีวิต แต่พอเราหมดลมหายใจ ไม่มีอะไรตามเราไปได้เลย สิ่งเดียวที่ตามเราไปคือบุญกับบาป ถ้าเราทำดี ช่วยเหลือคนอื่น พูดดี คิดดี ทำดี สิ่งเหล่านี้จะเป็นเสบียงของชีวิต เหมือนคนเดินทางไกล ถ้ามีอาหารติดตัวก็ไม่ลำบาก แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ต้องหิวโหย บุญก็เหมือนเสบียงของชีวิตหลังความตาย คำพูดก็เป็นบุญเป็นบาปได้ บางคนคิดว่าทำบุญต้องมีเงิน แต่จริงๆแล้ว บุญเริ่มจากเรื่องเล็กๆ แค่พูดดีก็เป็นบุญแล้ว พูดให้กำลังใจ พูดให้คนสบายใจ พูดให้คนมีความหวังก็เป็นบุญ แต่ถ้าพูดให้คนเสียใจ พูดให้คนแตกแยก พูดให้คนทุกข์ นั่นคือบาป คำพูดบางคำเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต ความโกรธเผาใจตัวเอง เวลาคนโกรธเหมือนไฟเผาใจตัวเอง คนที่ถูกโกรธอาจไม่ทุกข์เท่าเรา แต่คนที่โกรธนอนไม่หลับ กินไม่ลง คิดแต่เรื่องนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ไม่โกรธย่อมชนะความโกรธได้ ถ้าใครด่าเรา แต่เราไม่รับ ความโกรธนั้นก็กลับไปหาคนพูดเอง เหมือนเขาโยนไฟมา แต่เราไม่รับ ไฟก็ต้องตกใส่มือเขาเอง ความกตัญญูคือหัวใจของคนดี ญาติโยมทั้งหลาย คนที่ไม่ลืมบุญคุณถือว่าเป็นคนประเสริฐ พ่อแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่ยังเดินไม่ได้ พูดไม่ได้ หาเงินไม่ได้ แต่พอเราโตขึ้น บางคนกลับลืมท่าน พูดจาไม่ดี ไม่ดูแล ไม่ใส่ใจ คนแบบนี้ถึงจะรวยก็ไม่มีความสุขแท้จริง แต่คนที่กตัญญู แม้จะจน ชีวิตก็มีแต่ความเจริญ ใจสงบคือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงิน ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ไม่ได้อยู่ที่รถ แต่อยู่ที่ใจที่สงบ คนที่ใจสงบอยู่ที่ไหนก็มีความสุข แต่คนที่ใจไม่สงบอยู่ที่ไหนก็ทุกข์ พระพุทธองค์จึงสอนให้ฝึกใจ สวดมนต์วันละนิด นั่งสมาธิวันละหน่อย ทำความดีทุกวัน ใจจะค่อยๆสงบลง อย่ารอทำความดี ชีวิตคนเราสั้นกว่าที่คิด ไม่มีใครรู้ว่าจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือไม่ เพราะฉะนั้น อย่ารอทำความดี อย่าคิดว่าไว้ก่อน ไว้แก่ก่อน ไว้มีเงินก่อน ถ้าอยากทำดี ให้ทำวันนี้เลย ก่อนจะจบการแสดงธรรม อาตมาภาพขอฝากข้อคิดสั้นๆ อย่าประมาทในชีวิต ทำความดีทุกวัน พูดดี คิดดี ทำดี กตัญญูต่อพ่อแม่ ฝึกใจให้สงบ ถ้าญาติโยมทำได้ ชีวิตจะไม่หลงทาง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ สาธุ สาธุ สาธุ